โรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะมันเหมือนเมื่อกี้ที่พูดไปคือตัวรากฐานของมันเนี่ยมันมีอะไรอยู่บ้างนะครับ ก็ เดี๋ยวจะไล่ลำดับไปเรื่อยๆนะครับ เออ จริงๆอันนี้เป็นสิ่งที่กระทรวงสาธารณสุขพยายามมองนะครับเออจริงๆก็เปรียบเสมือนตัวต้นไม้เมื่อกี้นะครับต้นไม้เมื่อกี้เนี่ยเราเห็นว่าโรคไม่ติดต่อเรื้อรังคือด้านขวานี้นะครับ ก็คือโรคประมาณสักสี่ หรือห้าโรคนี้นะครับ ว่าอันนี้คือปลายทางแหละนะครับ เมื่อมอง step ถัดเข้ามาหน่อยคือก่อนหน้าที่จะเกิดสิ่งนั้นเนาะก็เหมือนเมื่อกี้ที่ว่านะครับเป็นสี่การเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยานะครับ น้ำหนักเกินอ้วนนะครับน้ำน้ำตาลเลือดสูงความดันโลหิตสูงแล้วก็ไขมันในเลือดผิดปกตินะครับ ก่อนหน้านี้ถามว่าเกิดจากอะไรก็อย่างเมื่อกี้ที่โฟกัสไปนะครับ มีอยู่สักประมาณสี่อย่างหลักหรือห้าอย่าง บวกเพิ่มเข้าไปก็คือมลพิษทางอากาศนะครับก็กินอาหารไม่มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับกิจกรรมทางกายไม่เพียงพอสูบบุหรี่แล้วก็ดื่มเหล้า ฉะนั้นเราจะตัดต้นตอตรงนี้เพื่อไปหากลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเนี่ยเราก็ต้องลดสิ่งนี้เนาะ